ลืมเลยว่าเคยมีเมียโดยกัลย์กวีบทที่สิบ รุ่งเช้าเดินแทบจะเป็นวิ่งลงมาจากห้องนอนมีทอยที่เดินพลางสวมเสื้อเชิ้ตไปด้วยตามลงมาติดๆใกล้แปดโมงเช้าแล้วแต่เธอยังไม่ได้ออกจากบ้าน เธอไม่อยากไปทำงานสายเพราะเมื่อวานลากิจไปแล้วหนึ่งวัน นักบัญชีสาวหันไปส่งค้อนให้คนที่เดินผิวปากตามหลังมา เพราะทอยแท้ๆเธอถึงได้สาย คนที่บอกว่าจะคิดด้วยหัวใจและสมองเกิดมาดีแตกเอาตอนเช้ามืดนี่เอง แล้วตอนนั้นเธอก็ยังครึ่งหลับครึ่งตื่นก็เลยคล้อยตามไปแบบไม่ค่อยรู้ตัวนัก รอบเดียวยังพอว่าแต่พ่อคุณกลับคึกไม่หยุดจบรอบแรกลมหายใจเธอยังไม่ทันกลับมาเป็นปกติ เขาก็จับเธอพลิกตัวหันหลังแล้วจัดเสียอีกรอบโดยท่วงท่าที่นึกย้อนไปแล้วก็ยังเขินไม่หาย ผลก็คือเธอหลับพับไปและเพิ่งจะมาสะดุ้งตื่นตอนเจ็ดโมงครึ่งนี่เอง คนบ้าคนหื่น รุ่งเช้าขมุบขมิบว่าโดยไม่มีเสียง แล้วสามีเธอจะสลดไหมก็ไม่ เขาขยับตัวเข้ามาชิดเธอขโมยหอมแก้มก่อนจะเดินหนีไปหน้าตาเฉย เธอหันตามจะพุ่งไปทุบคนฉวยโอกาสแต่แล้วก็เกือบจะทรุดตัวลงมุดโต๊ะหนีเมื่อพบว่าสมาชิกในบ้านยืนจ้องพวกเธอด้วยสายตาวิบวับ บางทีการที่คนบ้านนี้รักกันสนิทกันจนต้องกินข้าวด้วยกันเช้าเย็นนี่มันก็ทำให้เขินมากเหมือนกันนะ รอไม่เกินสิบนาทีป้าม่วยจัดอาหารเช้าลงกล่องแล้ว เอาไปกินที่ทำงานเนาะจะได้เข้างานทันเวลา มาม่าบอกยิ้มยิ้ม
มีของทอยด้วยไหมครับยังไม่อิ่มอีกหรือไง
ทรงศักดิ์ถามแต่พอเห็นคนอื่นมองมาเลยโวยวาย
อะไรมองอะไรกัน ก็เห็นหวานกันขนาดนี้ก็นึกว่าอิ่มอกอิ่มใจไม่กินข้าวแล้วไงคิดมากนะเราอะเห็นหน้ามึงก็คิดดีไม่ได้แล้วป่ะวะ
ทรงชัยชี้หน้าน้องคนรองเพราะอายุห่างกันปีเดียวเลยสนิทกันเหมือนเพื่อน
คนคิดลึกนะเฮียไม่ใช่ผม ผมอะคนดีมีศีลธรรมเนอะ
แล้วก็หันไปหาเสียงสนับสนุนจากภรรยาอย่าดีแต่ก็แล้วกันวรภาบอกยิ้มยิ้มชูมีดที่กำลังปอกผลไม้ให้ดูซะด้วย
อุ้ย
ทรงศักดิ์ทำเสียงอุทานเลียนแบบพิธีกรดังที่เคยเป็นดาราก่อนมาอ่านข่าวและดำเนินรายการที่มีสโลแกนว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของเราทุกคนหัวเราะกันครืนรุ่งเช้าเลยโล่งใจที่สมาชิกหันเหความสนใจไปทางอื่นแล้วพอเด็กในบ้านนำอาหารเช้าออกมาให้ทอยก็คว้ากล่องอาหารและจูงมือเธอไปขึ้นรถ นักบัญชีสาวเดินราวกับลอยขึ้นไปยังห้องทำงาน เช้านี้เธอมีความสุขเหลือเกิน แม้จะยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องแผนชีวิตของเธอและทอย ให้สมาชิกในครอบครัวได้รับรู้ แต่เธอเชื่อว่าทุกคนจะยินดีกับเรื่องนี้ เธอเดินผ่านใครบางคนที่มานั่งรออยู่โดยไม่ทันมองด้วยซ้ำ จนได้ยินเสียงเรียกและข้อมือถูกรั้งไว้
ลุงครับ
ธนกุลเรียกเสียงอ่อน มีอะไรหรือเปล่าบอส เธอถามแบบนั้นเพราะสีหน้าของเพื่อนดูไม่ดีเลย
ลุงรู้หรือยังครับว่าเออว่า
นิติกรหนุ่มอึกอัก รุ่งเช้ารู้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นคนสุภาพ และคงมีเรื่องอยากรู้แต่ก็ยังเกรงใจอยู่ รู้เรื่องอะไรหรอ หนุ่มแว่นไม่ตอบ เขาหันมองซ้ายมองขวาเหมือนกลัวว่าจะมีใครมาแอบฟัง
ไปตรงโน้นดีไหม
เขาชี้มือไปตรงสุดทางเดินที่ระเบียงหน้าห้องประชุม ซึ่งมักจะว่างเปล่าถ้าไม่มีการประชุมใดๆ รุ่งมีเวลาแค่สิบนาทีนะ เมื่อวานลาไปแล้ว ถ้าวันนี้เข้าห้องสายเดี๋ยวนายจะบ่น เมื่อเดินมาหยุดตรงจุดหมายแล้ว นิติกรหนุ่มจึงเริ่มพูด
มีคนซุบซิบเรื่องลุงรู้หรือเปล่าครับ
เรื่องอะไรคะ
ก็มีคนเอาคลิปมาปล่อย
คลิปอะไรขอดูได้ไหม รุ่งเช้าขมวดคิ้ว ค่อนข้างแน่ใจว่าน่าจะเป็นคลิปที่ทอยมีเรื่องกับนายหมายตรงลานจอดรถร้านอาหาร แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนกับที่ตำรวจมีอยู่หรือไม่
ผมไม่มีหรอกไม่รู้ใครเอามาจากไหนมาโพสต์ไว้แล้วก็ส่งกันต่อๆ
โบ๊ทจะบอกอะไรก็บอกมาเถอะ จะเกินสิบนาทีแล้ว รุ่งเช้าถอนหายใจ ไม่รู้ว่าเพราะเพื่อนเธอทำงานด้านกฎหมายหรือเปล่า จึงเป็นคนละเอียดรอบคอบและอารัมภบทยาวอยู่เสมอ
คือในคลิปนั้นน่ะเขาว่าลุงอ่ะหนีสามีแก่ที่ส่งเสียให้เรียนจนจบปริญญาเราก็มากับสามีใหม่
ในที่สุดชายหนุ่มก็โพล่งออกมา อ้อ โชคดีที่เธอเห็นคลิปนั้นมาก่อนแล้ว และเจอเรื่องที่ร้ายแรงกว่า เรื่องนี้เลยกลายเป็นเรื่องเบาๆไปเลย แล้ว เธอเลิกคิ้ว อยากรู้จุดประสงค์ที่เพื่อนมาพูดเรื่องนี้กับเธอ
มันไม่จริงใช่ไหมลุงผมไม่เชื่อว่าลุงอ่ะจะยอมเป็นเด็กเลี้ยงของคนแก่คราวพ่อ
ไม่เชื่อเรื่องสามีแก่
ใช่
เสียงตอบฟังลังเล แต่ไม่แน่ใจเรื่องสามีหนุ่มใช่ไหม หนุ่มแว่นพยักหน้า ดวงตาเขามีประกายคาดหวังบางอย่าง ถ้ารุ่งบอกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้ชายคนนั้นพูด โบ๊ทจะเชื่อไหม เธอละไว้ไม่บอกเรื่องมีสามีหนุ่มที่จดทะเบียนกันมาตั้งแต่เมื่อห้าปีที่แล้ว
เชื่อสิเชื่อตอนที่เห็นน่ะผมก็ไม่เชื่ออยู่แล้วแต่ที่มาบอกก็เพราะว่าเป็นห่วงรุ่ง
ขอบคุณที่ห่วงกันสายแล้วรุ่งต้องเข้าห้องทำงานแล้วเดี๋ยวหัวหน้าจะดุเอาไปก่อนนะ รุ่งเช้ารีบหันหลังเดินย้อนกลับไปทางห้องทำงานของเธอทำเป็นมองไม่เห็นว่าธนกุลทำท่าคล้ายมีเรื่องอยากจะพูดต่อ เธอไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนในที่ทำงานฟัง เว้นแต่ว่าจะมีผลกระทบกับงานหรือผู้บังคับบัญชาถามมาเท่านั้น ความอยากรู้อยากเห็นของคนในสำนักงานเทศบาลไม่ได้จบลงแค่นั้น ทันทีที่เข้าห้องทำงานหัวหน้าของเธอก็เรียกตัวเข้าไปคุยเรื่องคลิปนั่นแสดงความเป็นห่วงกลัวว่าจะเสียชื่อเสียงมาถึงหน่วยงาน แม้จะอายุยังน้อยแต่ประสบการณ์ที่เจอคนปากไม่ตรงกับใจมาแล้วอย่างแม่เลี้ยงของเธอทำให้มองออกว่าภายใต้ความห่วงใยนั้นคือความอยากรู้อยากเห็น ทำงานแบบพวกเราถ้าถูกร้องเรียนเรื่องแบบนี้มันจะเสียหาย ต้องโดนตั้งกรรมการสอบวินัย บางคนอาจต้องถูกให้ออกไปก่อน ถ้าสอบแล้วไม่มีความผิดค่อยกลับเข้ามาทำงานใหม่แต่มันก็ใช้เวลานาน หัวหน้าเริ่มแบบนี้ ถ้ามีอะไรน้องอะควรบอกพี่แต่เนิ่นๆจะได้ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา และจบด้วยแบบนี้ซึ่งชัดเจนว่าอยากให้เธอเล่าเรื่องให้ฟัง รุ่งไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้ชายแก่คนนั้นพูดค่ะ ที่จริงไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ รุ่งเช้าเลือกที่จะเล่าเพียงเท่านี้เพราะไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องเล่าเรื่องส่วนตัวทั้งหมดหรือไม่เธออยากรอปรึกษาเฮียศักดิ์หรือทนายความของทอยก่อน ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วเขากล่าวหาแบบนั้นเพื่ออะไร หัวหน้าเธอมองลอดแว่นคาดคั้น รุ่งไม่ทราบจริงๆค่ะ รุ่งเช้ายังยืนยันต่อตากับหัวหน้าไม่หลบไม่รู้ล่ะถ้าเรื่องมันเสียหายมาถึงหน่วยงาน พี่ก็คงมีทางเลือกไม่มากนะ ขอให้รุ่งเข้าใจไว้ด้วย กระแทกเสียงบอกแล้วสาวใหญ่ก็ยกมือที่มีแหวนเพชรประดับโบกเป็นทำนองไล่ให้เธอกลับไปทำงานได้แล้ว รุ่งเช้าจึงก้มหัวให้แล้วกลับมานั่งที่โต๊ะ รวบรวมสมาธิอยู่พักจึงจัดการงานที่คั่งค้างได้อย่างราบรื่น พักเที่ยงรุ่งเช้าไม่ค่อยอยากลงไปกินข้าวสักเท่าไหร่กลัวเจอพวกอยากรู้อยากเห็น นักบัญชีสาวเพิ่งเข้าทำงานที่นี่ได้สองเดือนและยังไม่ถูกอัธยาศัยกับใครเป็นพิเศษ ปกติจึงรับประทานอาหารคนเดียวบ้างหรือไปกับธนกุลซึ่งรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยบ้างจนมีหลายคนจับตามองว่าเธอกับเขาอาจกำลังคบหากันอยู่ แถมฝ่ายชายเองก็ดูเหมือนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เธอจึงต้องระมัดระวังตัวเพราะไม่อยากให้ความหวังใคร เมื่อเช้านี้ตอนที่ทอยมาส่ง และมีเวลากินอาหารเช้าด้วยกันครู่หนึ่ง เธอเห็นสายตาสนใจใคร่รู้ของเพื่อนร่วมงานหลายคน แต่ยังไม่มีใครมีโอกาสเข้ามาถาม จนกระทั่งตอนนี้ น้องรุ่ง รุ่งเช้าเงยหน้าจากจานข้าวที่เพิ่งกินไปได้สองคำ เห็นสาวๆในกองอื่นสี่คนมายืนล้อมรอบโต๊ะเธอ พวกพี่ขอนั่งด้วยคนนะ คนเอ่ยปากพูดดูเหมือนจะชื่อพี่อมยิ้ม ทำงานที่สำนักปลัด ส่วนคนอื่นนั้นเธอแค่เคยเห็นหน้า พอจะรู้จักชื่อบ้าง แต่ยังไม่เคยคุยด้วย เชิญค่ะพี่ วันนี้เธอเลือกนั่งโต๊ะไม้ที่มีเก้าอี้ยาวเชื่อมต่อเป็นชุดเดียวกับโต๊ะ เมื่อมีสองสาวมานั่งประกบสองข้าง ก็เท่ากับถูกกักไว้ไม่ให้ลุกหนี รุ่งเช้าชักเริ่มอึดอัด แต่ก็ยังเกรงใจ จึงต้องทนนั่งเขี่ยข้าวในจานไป ฟังสาวๆเหล่านั้นคุยกันไป สังหรณ์ใจว่าเรื่องที่คุยอาจจะวกมาถึงตัวเธอในนาทีใดนาทีหนึ่ง น้องรุ่ง นั่นไง ถึงคิวเธอแล้ว พี่อมยิ้มเรียก หน้าตายิ้มแย้ม แต่ดูอยากรู้อยากเห็นสุดๆ ค่ะพี่ พี่ถามได้ไหม ว่าน้องรุ่งอ่ะเป็นอะไรกับทอย รุ่งเช้ามองด้วยความประหลาดใจ คิดไม่ถึงว่าคำถามแรกจะเป็นเรื่องนี้ และคิดไม่ถึงว่าคนเราจะกล้าถามเรื่องส่วนตัวของคนอื่นแบบนี้ คืองี้ พี่อ่ะเป็นเพื่อนสนิทของแฟนเก่าทอยน่ะ เขายังรู้สึกดีๆกันอยู่ อยากจะกลับมาคืนดีกัน ก็เลยอยากรู้ว่าทอยอ่ะยังว่างไหม พี่เห็นเขามารับมาส่งน้องหลายหนแล้ว คือ นักบัญชีสาวอึกอัก อยากจะบอกสถานภาพของเธอกับทอยออกไป แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าควรพูดแบบไหน เพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมา ไม่ต้องเขินหรอกค่ะน้อง ถ้าเป็นแฟนกันน่ะก็บอกมาตรงๆ คนแถวเนี้ยเขาจะได้ตัดใจ สาวรุ่นพี่ที่แต่งหน้าจัดเต็มมาทุกวัน หันไปสบตากับเพื่อนที่นั่งฝั่งตรงข้าม คนแถวนี้ รุ่งเช้าทวนคำ ก็โบ๊ทไง คนพูดกระแทกเสียง จับปลาสองมือมันไม่ดีนะน้อง พี่คนที่เธอจำได้เลาๆว่าชื่อมิ้นเตือน โบ๊ทเป็นเพื่อนค่ะ เรียนมหาลัยเดียวกันมา แล้วทอยล่ะ อมยิ้มถามทันที
เป็นผัว
เสียงห้าวที่ดังขึ้นข้างหลังทำให้สาวๆสะดุ้งกันทั้งวง มือใหญ่ที่วางลงบนบ่า ลำตัวแกร่งที่มายืนชิดหลัง กลิ่นหอมที่คุ้นเคย ทำให้รุ่งเช้ารู้ทันทีว่าใครเป็นคนพูด เธอหันหน้ากลับไปมองแล้วทักด้วยความแปลกใจ พี่ทอย มาได้ไง
มากินข้าวกับเมียจ๋าไง
อะไรนะเมียเหรอ งั้นเรื่องคลิปนั่นก็เป็นความจริงนะสิ อมยิ้มโพล่งขึ้นมีเสียงแหลมของสาวๆทั้งโต๊ะเป็นลูกคู่
ไร้สาระ
หนุ่มคนเดียวในที่นั้นบอกเสียงหนัก
เคยได้ยินไหมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการชมน่ะ
อ้าวก็ทอยบอกเองนี่ว่าเป็นผัว ในคลิปนั้นมันบอกว่าทอยอ่ะเป็นผัวใหม่
ไม่มีใหม่เก่าอะไรทั้งนั้นแหละมีคนเดียวนี่แหละ
รุ่งเช้าบีบมือที่ยังวางบนไหล่เพื่อเตือนคนปากแจ๋ว ทอยก็เหมือนจะรับรู้สัญญาณนั่นเพราะเขาไม่พูดอะไรกับพวกนั้นแล้วแต่ก้มลงมากระซิบเสียงนุ่มที่ข้างหูเธอ
ป่ะพี่จะพาไปกินของอร่อย
นักบัญชีสาวพยักหน้าหันมาส่งยิ้มให้เพื่อนร่วมโต๊ะตอนที่ขอทาง ขอโทษนะคะพี่ๆ เธอลุกเดินออกจากตรงนั้นมาทั้งที่รู้ว่าเรื่องนี้ไม่จบแน่สายตาอยากรู้อยากเห็นของคนในโรงอาหารบอกเธอเช่นนั้น แต่ใครจะสนแค่มีมืออุ่นๆแต่แสนมั่นคงของทอยจับจูงไว้แบบนี้ ต่อให้เดินฝ่าพายุเธอก็พร้อมเดินโดยไม่หวั่นอันตรายใดๆทั้งสิ้น
ลาออกเถอะ
ทอยพูดขึ้นในเย็นวันหนึ่งตอนที่มารับเธอกลับบ้าน ค่ะก็ตามที่ตกลงกันไว้
ไม่พี่หมายถึงลาออกเลยเหอะไม่ต้องรอเรื่องคดีนี้จบหรอก
เขาคงเห็นสีหน้างุนงงของเธอเลยรีบพูดต่อทันที
พี่รำคาญคนที่ทำงานหนูลุ่ง ทนพวกนั้นได้ยังไงอะ
รุ่งเช้าถึงกับยิ้มเมื่อเห็นสามีทำหน้าบึ้งเข้าใจความรู้สึกของเขา นับจากวันที่มีการแชร์คลิปนั่นและทอยประกาศตัวชัดเจนว่าเป็นอะไรกับเธอ หลายวันมานี้คนในสำนักงานจำนวนหนึ่งคอยจับตามองเวลาที่เขามารับมาส่ง บางทีก็เข้ามาถามซอกแซก ทำตัวราวกับว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของเรายังไงอย่างนั้น ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์มันปากทั้งที่ไม่มีใครรู้เรื่องจริงที่เธอได้ยินโดยบังเอิญนั่นอีกน่ารำคาญเป็นที่สุด นี่ขนาดยังไม่รู้ข่าวคู่กรณีในคลิปนั่นเสียชีวิต และทอยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกที่ตำรวจเรียกสอบ เพราะหลายฝ่ายช่วยกันปิดข่าวยังวิจารณ์กันขนาดนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเรื่องนั้นแพร่ออกไปจะเป็นอย่างไร แต่เธอไม่อยากให้ค่ากับคนพวกนั้นเพราะเขาไม่ได้สำคัญอะไรพอที่เธอจะต้องใส่ใจ ไม่ได้ทนค่ะแค่ไม่สนใจ ยิ่งตอนนี้กินข้าวเช้ามาจากบ้านห่อข้าวมากินกลางวันบ้างพี่ทอยมารับหนูไปกินข้างนอกบ้างแล้วตอนเย็นยังมารับกลับหนูไม่เห็นต้องเจอหน้าใครๆเลยวันๆก็ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ
แล้วถ้าเกิดข่าวเรื่องนายหมายตายหลุดออกมาล่ะ ถ้ามีคนรู้เยอะๆแล้วเอาเรื่องไปเชื่อมโยงกับคลิปนั่นจะไหวเหรอ
หนูว่าไม่เท่าไหร่หรอกหนูห่วงพี่ทอยมากกว่า
ห่วงพี่ทำไม พี่ไม่กลัวหรอกเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอยากพูดอะไรก็พูดไปแต่ถ้าน่ารำคาญมากๆเข้าพี่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายซะให้เข็ดเอาแบบขายวิญญาณมาสู้คดีเลย
เขาละมือหนึ่งจากพวงมาลัยมาขยี้หัวเธอเบาๆ
ห่วงแต่คนนี้แหละว่าจะทำงานไม่เป็นสุข
หนูไหวน่า
แน่นะ
แน่ค่ะ
ถ้าไม่ไหวต้องบอกพี่นะ
ค่ะรุ่งเช้ายิ้มกว้างดีจังเธอคลอนศีรษะที่ต้นแขนแกร่ง
พี่รู้อยู่แล้ว
รู้อะไรอะคะ
ก็รู้ว่าพี่เป็นคนดีไง
เขาหันมาขยิบตาให้
ฮ่าอะไรถอนหายใจทำไมหรือไม่จริง
จริงก็ได้ค่ะ
จริงก็จริงจะมาก็ดงก็ได้อะไรเดี๋ยวปัด
จะทำอะไรหนูสู้นะรุ่งเช้าชูกำปั้นเล็กๆให้ดูเธอเห็นทอยยิ้มร้ายก่อนจะมองกระจกหลังและกระจกข้างเปิดไฟเลี้ยวเพื่อเปลี่ยนเลนอย่างรวดเร็วแล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆไปจอดรถตรงที่ดินว่างเปล่าใต้ต้นไม้ใหญ่จอดทำไมอะคะรุ่งเช้ามองป่ารกๆตรงหน้าด้วยสายตาระแวง
ก็รับคำท้าหนูรุ่งไง
พูดจบก็ขยับตัวพรวดเข้าหาโน้มใบหน้าเข้าใกล้ไม่นะพี่ทอยหญิงสาวกรีดร้องหลับตาปีหนูไม่ชอบเอาดอสิ้นคำนั้นทอยก็หัวเราะออกมาเสียงดังลั่น
แกแดดนะเราอะรู้จักคำว่า outdoor กับเขาด้วย
เธอลืมตาขึ้นทันทีเห็นคนตัวโตนั่งพิงประตูรถกอดอกมองมาด้วยดวงตาระยิบระยับไม่ได้มีท่าทีจะคุกคามอย่างที่นึกกลัวเลยส่งค้อนให้พี่ทอยอะนิสัยไม่ดีมาแกล้งให้หนูตกใจ
แกล้งอะไรคิดลามกเองแล้วมาว่าพี่ใจแตกนะเราอะ
ทอยจิ้มหน้าผากมนเบาๆตอนที่พูดกลั้วหัวเราะใครทำให้หนูเป็นแบบนี้ล่ะหนูอยู่ของหนูดีๆแท้ๆออกรถเลยนะพี่ทอยกลับบ้านได้แล้วทอยยังคงหัวเราะอยู่ตอนที่กลับรถแล้วขับขึ้นถนนใหญ่ส่วนคนที่โดนแกล้งก็งอนแค่พักเดียวจากนั้นก็พูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานจนถึงบ้าน จัดงานแต่งกันได้แล้วมั้งหงทองพูดขึ้นกลางวงอาหารเย็นต้องแต่งด้วยเหรอคะ
ดีครับ
รุ่งเช้าและทอยพูดพร้อมกันแต่ดูเหมือนจะไปคนละทาง
หม่าม้าหาฤกษ์ให้เลยก็ได้ครับ
ทอยรีบบอกจริงๆก็จดทะเบียนแล้วนี่คะรุ่งเช้าเสียงอ่อยหนูรุ่งไม่อยากแต่งชุดเจ้าสาวสวยๆมีแขกมาร่วมงานเยอะๆเหรอลูกหงทองถามสะใภ้เล็กด้วยน้ำเสียงเอ็นดู รุ่งไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยค่ะไม่อยากให้สิ้นเปลือง
งานแต่งลูกชายคนเล็กของเสี่ยสุวรรณจะมาพูดคำว่าสิ้นเปลืองอะไรไม่เอาไม่เอาละคายหู
ประมุขของบ้านโบกมือทำหน้าตายเล่นใหญ่เหมือนเช่นเคยรอให้ทอยพ้นเรื่องคดีปุ๊บหม่าม้าจะไปดูฤกษ์แต่งงานให้เลยนะหงทองบอกเสียงกระตือรือร้น
มีอะไรตีทอยจะพูดอะไรก็พูดทำปากพังงาบเหมือนปลารอเหยื่อ
สุวรรณแซวลูกชายคนเล็ก
ทอยจะพาหนูลุงไปอยู่ที่โน่นนะครับอ้าวเฮ้ย
จริงดิบรรดาพี่ๆส่งเสียงกันระงมดึกว่าทอยจะกลับมาอยู่บ้านทรงสีเสียงอ่อยรุ่งขอโทษค่ะรุ่งเช้ายกมือไหว้รอบโต๊ะสีหน้าสลดขอโทษเรื่องอะไรจ๊ะทรงสีถามน้องสะใภ้ ไปอยู่ทางโน้นน่ะก็จะไม่ได้ช่วยงานพี่ๆ
เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรเลยรุ่งพวกเราก็แค่คิดถึงอยากให้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ทรงชัยรีบบอกแล้วแต่ทอยนะลูกมาม่าเข้าใจทอยยังอายุน้อยควรจะได้ใช้ชีวิตได้ทำงานที่ชอบ รุ่งเองก็จะได้ลองไปทำงานหาประสบการณ์ในบริษัทใหญ่ๆและที่สำคัญ เราสองคนก็จะได้ลองปรับตัวอยู่ด้วยกันก่อนมีลูกด้วย
เมื่อไหร่เบื่อแสงสีอยากกลับบ้านเราก็บอกมาพ่อจะได้ปลูกบ้านไว้รอ
เอาน้องไปอยู่ด้วย แล้วจะมีเวลาดูแลน้องไหม เราต้องตามเจ้านายไปโน่นมานี่ตลอดไม่ใช่หรือไงทรงศรีห่วงน้องสะใภ้ที่รักเหมือนน้องสาว
ทุกอย่างอะยืดหยุ่นได้นะพี่สาวไม่ต้องห่วงหรอกจะดูแลอย่างดีเลย
มือใหญ่ของทอยวางเบาๆบนศีรษะของรุ่งเช้ายังไงก็กลับมาบ้านให้บ่อยหน่อยนะคนทางเนี้ยคิดถึงแก้วการบอกเสียงนุ่มคนที่เหลือพร้อมใจกันพยักหน้ารับหาวิธีบอกเด็กๆให้ดีก็แล้วกันยิ่งเจ้าแฝดด้วยแล้วติดอารุ่งกว่าใครเลยทิวกับธงอะโตแล้วคงพูดรู้เรื่องแหละแต่ทับกับทิมอะคงจะคิดถึงอารุ่งน่าดูเลยวัลภาบอกเสียงเบา
เป็นครอบครัวที่เล่นใหญ่กันมาก
ทอยพยักหน้าหงึกงัก
ผมพาลุงไปอยู่กรุงเทพนะครับไม่ได้ไปอเมริกา อยู่ห่างแค่สองร้อยโลวิ่งรถสองชั่วโมงก็ถึงจะดราม่าอะไรกันเนี่ยคิดถึงก็เหมารถทัวร์ไปหาเราสองคนได้เลย
ไปทั้งครอบครัว ค่าที่พักต้องแพงแน่ๆพวกเรามีกันหลายคนพักหลายวันก็หลายตังหงทองบ่น
ไม่สบายมันอยู่บ้านด้วย
ทรงศักดิ์เห็นด้วย
ซื้อบ้านเลยดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าเอาหลังใหญ่ๆพื้นที่กว้างๆเด็กๆจะได้มีที่วิ่งเล่น
เสียสุวรรณเสนอ
ชาติมีเพื่อนทำพวกอสังหาใช่ไหมลองถามถามดูซิว่าแถวแถวบ้านเจ้านายทอยมีที่ดินหรือบ้านเหมาะๆไหม
ทรงชัยบอกน้องเขย สมาชิกต่างก็พูดคุยเรื่องซื้อบ้านที่กรุงเทพกันอย่างจริงจัง ทอยกับรุ่งเช้าได้แต่นั่งมองหน้ากันตาปริบๆช่างเป็นครอบครัวที่สามัคคีกันเล่นใหญ่มากจริงๆในที่สุดสิ่งที่รุ่งเช้ากลัวก็เกิดขึ้น เรื่องที่นายสมหมายถูกฆ่าตายกลายเป็นข่าวจนได้เมื่อสจโก้ที่อ้างตัวเป็นญาติออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นว่าคดีไม่คืบหน้าเพราะผู้ต้องสงสัยเป็นลูกของนักธุรกิจใหญ่ในจังหวัดแม้จะไม่มีการเปิดชื่อออกมาตรงๆแต่การบอกประเภทธุรกิจของครอบครัวคู่กรณีการดึงคลิปการวิวาทในร้านอาหารระหว่างทอยกับคนตายมาพูดถึงก็ทำให้หลายคนปักใจเชื่อและวิจารณ์เรื่องนี้กันมันปากนักบัญชีสาวเครียดกับเรื่องนี้เสียจนกินไม่ได้นอนไม่หลับทอยซะอีกที่ไม่ทุกข์ร้อนอะไร ยังมีอารมณ์วิ่งเล่นอยู่กับหลานๆอย่างสนุกสนาน
เชื่อพี่หัวเราะทีหลังอะดังกว่า
สามีเธอบอกแค่นั้นแล้ววันรุ่งขึ้นเรื่องก็เป็นอย่างที่เขาว่าซะด้วย